สวัสดีพี่สุผู้สุขคนครับผม มื้อนี้ก็ได้เดินทางมาฮอดบ้านของแม่สีเนาะพี่น้องที่มาตามแนวทาง ของแม่สีกันเนาะพี่น้องเนาะ งวดวันที่1มิถุนายน2567เนาะพี่น้อง เลขของแม่สีนี่เป็นเลขสูตรเลขคำนวณเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเลขสูตรเลขคำนวณ เอามาตามกัน เอาไปรับไปส้มไปเบิ่งแนวทางนำกัน ของแม่สีเนาะพี่น้องเนาะ
อันแนวไอศกรีมเนาะ
แม่หวัดดีครับผมหวัดดีครับจะมาตามแนวทางของแม่เด้อนี่
อ่า
มาท่วมผ้าเขาพอดีแม่กินเขาวแล้วครับ กินเขาวแล้วก็บอกว่าน้ำกันได้ <laughs> นี่กินเขาวแล้วก่อนเนาะครับเนาะ
<laughs> กินข้าวแล้วสักก่อน ตัว
มันเป็นเลขขั้วดีครับ
เออมันเป็นเลขขั้วเนาะ นี่เด้เลขเครื่องบินเขาอัน หมายเลข 321
เลขแน่นสิ
เฮาก็อันหาใส่เอาแล้วข้อยก็ได้หาใส่เอาคือกันเด้
มีเลขวิ่งบ่แม่
เลขวิ่งติ
ครับ
มันก็มีแต่อันวิ่งคือข่อยเว้าแล้วมันก็พลาดงวดว่างหันนั่นเข้าหลายกว่าพลาดอยู่เด้
โอ้เข้าหลายกว่าบาท
เออเห็นอยู่บ่ซั่ง
โอ้เป็น
งวดนี้มัน7กับ8
โอ้วันนี้7กับ8บนล่างเนาะครับเนาะ
ครับ แต่ว่าส่วนมากออกล่างที่หลายๆกว่า
บน เอาบนล่าง
อืม
เปลี่ยนแม่
โอ้
ว่าเพิ่นจำบ่ได้
อืม
เจ็ดวิ่ง7กับ8
วิ่ง7กับ8เอาอันเจ้าเอาตัวนี้ก็ได้นี่ถ้าเลขติดเก้าจะ69 59 49เด้อล็อกทั้งเทิง
ครับเดี๋ยวผม อีหยังก็ครับ
69 59 49
6
เออเฮาตัดใส่เก้า
6 9 4 9เนาะครับเนาะ
49 59 69อืม บาทนี่อันล็อกทั้งใต้นี่เฮาก็กันพลาดเฮาเอา79 89 39
7 9
89 39เออตัวนี้นักมาทางล่างก็ได้ตัวล็อกข้างใต้นี่ทางเทิงนี่ส่วนมากมันออกแต่บนนะ
8
บางเที่ยก็เป็นล่างอยู่ดอกว่าหันโดนโดน
คือกัน
แต่ว่า7กับ8นี่ออกล่างหลายกว่า
เอาแต่ว่าอัน วิ่ง7กับอัน8นี่ก็แต่ว่าบ่ติด อัน7บ่ได้จับด้วยครับนี่
เออบ่ได้จับเด้ข่อยจับใส่เก้าให้เจ้าเลขพ่อใหญ่จอยแล้วว่าเฮ็ดจังได้เลขก็ต้องมีเก้า
อ๋อ
ก็เลยเอาเก้า
โอ้จับเอาเก้า
เออจับเอาเก้าบ่ได้จับเอา7กับ8เจ้าสิเอาบ่สันขั้วมันนั่น
เอา บ่ครับมันหลายแหละ 25 คู่
เออ มันหลาย ถ้าเอาเจ้าเอา7กับ8นี่มันก็สิมี
อีหยังแม่อีเตา
ทางเทิง
แมวด่าบ่
ทางเทิงนี่มันสิมี
ไต่อยู่
68 58 48ทางใต้นี่มัน
ไต่ก็ได้แต่พ่อกลัว
7 6 7 5 7 4 7
อันขั้นหลักเจ็ดมีตัวใดครับหลักเจ็ดเพราะว่าเลขวิ่งมัน7กับ8
วิ่ง7กับ8บ่
ครับ
เอาทั้งเทิงก่อนเนาะ
บ่ก็บ่เอาหลักเจ็ดไหมครับ
เอาหลัก7บ่
ครับ
หลัก7นี่มี70 71 72 79
70ดิครับ
ครับครับ
70
71 72 79
71 79ลงแล้วครับ
เออ8เอา8บ่
บอลบอลบอลมา
เจ้าเสียแต่7
เอาถ้า7แล้วครับมันหลายแล้วนี่
หลายแล้วติเออ
แล้วก็
คัน
72
อืม
เร็วมาบอกเลขตาเร็ว
อืม กันสิเอาซ้ำนั่นก็ซ้ำนั่นแล้ว
เก้าคู่ละบนล่างนี่หลายเด้ครับนี่
หลายถือว่าหลายแล้วมันบ่
ครับ
ให้เขาเจ้าเลือกเอามาเลขมาหยังให้หมู่เจ้าเขาเจ้าเลือกเอาน่ะนะ
ไม่ อืม
ถ้าเลขมา7เจ้าก็เลือกเอา7ถ้าจะเอามา8เจ้าก็เลยเอา8มาเก้าก็เลือกเอาเก้าคือมันเป็นเลขขั้วเนาะแม่นบ่
นี่ครับ
นี่เด้ข่อยเฮ็ด
ครับ
ข่อยว่าข่อยสิซื้อนี่ทั้ง
โอ้ตัวเน้นตัวเน้น
ตัวเน้นมันนี่
โอ้ตัวเน้นเดี๋ยวผมวงตัวเน้นให้ท่าน
เออนี่เออนี่
โอ้ผมเห็นแล้วตัวเน้น
เออนี่ทั้งไตเฮาก็
เน้น
มันก็เข้าเลขดังเขาเบิดตัวน่ะ
แม่นอยู่บ่ครับ
เออ นี่ดิ
เน้น
นี่มี69 59 49 คันเลขมากเก้าน่ะทางใต้ก็มี79
ครับ ครับ
89 39เท่านั้นตัว
นี่ส่วนตัวเน้น
อืม
ส่วนตัวเน้นส่วนตัวแม่มัก
เออ
ให้ว่ามักติดเก้า
เออมักติดเก้านำเขาเจ้านี่ล่ะ
โอ้มักติดเก้าแต่ว่าเลขวิ่งบัดวิ่ง7กับ8
เออกันนั่นเด้เฮาก็ใส่79ของเฮานั่นเด้นั่น
ครับแม่นอยู่มีอยู่7 9
เออกับ 89นั่นนี่มันก็ถือแล้วตัวคันมันสิเป็นก็ได้
ครับ ครับถืออยู่ครับเพราะมันเป็น
เออ ถ้ามันสิเป็นจังซั่นมันก็เป็นแล้วตัวนั่น
อืม ตัวแม่มักนี่คือมักเก้าหลายเนาะ
เออมักเก้า มักเก้า
มัก 49 59 69
ครับผม
อืมตัวแม่มัก
ตัวคิดว่าสิซื้อนั่นล่ะไป
ครับ มักกับมักกันคือยังงวดบางหนึ่งได้งวดบางหนึ่ง
เออมัน
งวดบางหนึ่งก็ได้
ได้อยู่
ได้แต่90บางงวดบางหนึ่ง
ข่อยได้อันเทิงบนเทิงล่างพุ่นเด้
เฮ็ดได้ทั้งหมด ได้ทั้งหมดทั้งล่างพุ่นน่ะ
เออ
อืมบ่ได้มาโค้งสุดท้ายเนาะ
เออ
ตัวแม่มัก อันงวดนี้ก็มี
นี่บ่กินบ่มา
นี่แหละซุ่มมัก
69 49 59
เออ เพราะว่าเขาเจ้ามั่นใจเก้าเด้
อ๋อเลขกันมากเก้า
มันมากเก้า
79 89 39
เออ
ถ้าหลักเจ็ดก็คือ 70 71 72 แต่ส่วนตัวแม่มักนี่ก็คือติดเก้าเนาะแม่เนาะ
อืม จ้า
อ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อมักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง
อืม
แต่บ่มักเข้ากับผ่านเนาะแม่เนาะ
จ้า
ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง
แนวทางล่ะแต่ว่าเลขขั้วน่ะมันบ่พลาดจักเที่ยดอก
ครับ อืม
ทางมันบ่พลาดนั่น
เลขขั้วนี่พลาดยากกันบ่
บ่ค่อยพลาดบ่เข้าบนมันก็เข้าล่าง
แต่ว่ามันก็หลาย
นี่เด็กข่อยเฮ็ดซื้องวดวังหนึ่งหั่น นี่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 มันนั่นออกตกกลับเออ
งวดบ่หนึ่งอัน อ๋อเก้าโอ้
เลขติดเก้าข้อยก็ซื้อเอาตัวนี้แล้ว
อืม
ตัวนี้ข้อยก็ซื้ออยู่แต่ว่าข้อยซื้อตัวนี้เป็นตัวหนักเพราะว่าข้อยว่าคิดว่าเลขมันสิออกบนน่ะนะ
โอ้ โอ้ตัวหนักนี่ก็คือ 29 19 09
เออ เออนี่จำนั่นหนึ่งเด้
อืมก็กลับเอานำ
กลับเอานำ
โอ้เบิ่งของใหม่
เอออันนี้
ใช่ละของใหม่
ของใหม่ ของใหม่อยู่ไสล่ะบังหัน ของใหม่เฮาเบิ่งอยู่ไสบังหัน อันนี้เอาให้เบิ่งบ่เพิ่นค่อยซื้อว่าสู่กันฟัง
บ่กิน กินมันสิหยัง
บ่พับไว้ไปทางใดอีกล่ะ เปิดเบิ่งอยู่ได้ล่ะบังหัน บ่ได้พับไว้ เก่งแล้วก็โจดเบิ่งแต่เลขผู้อื่นอยู่หั่นล่ะพ่อเอ้ย
เอาเลขผู้อื่นมาเทียบใส่ของกับของเจ้าของ
เออ เออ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 นี่นี่นี่
ว่าตัวใดมันตรง ว่าตัวใดมันตรงกันของเพิ่นจังมาเน้นเอาแม่นบ่
เออนี่เอออันนี้มันเป็นเลขขั้ว
อืม
นี่เลขขั้วแม่นบ่นี่นี่สุดนี่งวดว่างหันมันพลาดเนาะข่อยเลยว่าจังได๋มันก็ต้องออกบนแท้แน่นอนข่อยซื้อ5ตัวคูณ3ตัวนี่อัน09 19นะครับข่อยกลับเอา
อืม
นี่งวดนี้มันสิเป็นจังซี่ล่ะนี่
อันใส่แม่ตัวอันว่าเลขขั้ว
นี่นี่เลขขั้วนี่
อืมถ้าเหมือนมีจักชุด
มันก็มีคือข่อยเว้าล่ะ20คนเดียว
25คู่แม่นบ่ เลขขั้ว
1 2 3 4 5 6 7 21ตัว
โอ้21คู่
21คู่
อืม
แต่มันก็ออกตกกลับอยู่เด้มันออกกลับเด้เฮาก็จะได้เลขหยังมาเฮาก็มาเบิ่งเอาล่ะวะ
อืม
นั่น มันบ่พลาดนะโดนๆมันจังพลาดทีนึง
โอ้อันนี้อันคือข้างบนนี่เนาะ
อืมอืม
อันข้างบนนี่คือเลขขั้ว21คู่ที่แม่21 คู่
อืม 21คู่
แสดงว่าตัวตัดนี่
อืม
ตัวกากบาทนี่ก็คือสิแม่นตัวบ่เอาเนาะ
ตัวบ่เอา
ตัวบ่เอาตัวตัด ตัวบ่เอาตัวตัด
เออ
อืมอืม
เลขมันดับข่อยเคยตัดมันออกไอ้ซื่อ
อืม
ข่อยดัดตามสูตรข่อยดีละวะ กินข้าวแล้วบ่ ฮะ กินแล้วบ่กินเช้าหนึ่งหันป่นกบ จมเปจมเป็ดเพิ่นให้กูป่นกบ
อันนี้เลขขั้ว เลขขั้วอันนี้คือ21คู่เด้อพี่น้องเด้อตัวแม่เพิ่นมักตัวขีดเส้นใต้นี่เนาะตัวขีดเส้นใต้นี่ตัวมักเนาะ
เออตัวสามตัวนั่น
ตัวมักอ๋อตัวสามตัวนั่น
ตั้งไต่กับสามตัวนั่นล่ะ
ครับ69 59 49
เออคันมันบ่ออกล็อกนี่มันก็สิไปออกล็อกนั่นคันเลขเขาเจ้าติดเก่ามาอีหลีน่ะนะมันก็สิออกแค่นี้
อันนี้เอิ้นเลขขั้วที่แม่
เออขั้วเลขขั้ว
อันเลขขั้ว
เลขบ่พลาดบอกง่ายๆซะ
อืม
เออพลาดยาก
เลข เลขว่าพลาดเลขพลาดยากที่
เลขพลาดยากเจ้ามักเลขมีศูนย์เจ้าก็มาเลือกเอา เจ้ามีเลขหยังเจ้าก็เลือกเอาอยู่หันโลด
อ๋อ เจ้าเบิ่งก็เบิ่งหลักมันเอา
เบิ่งเอาแต่ว่ากลับพร้อม
เบิ่ง
เฮาได้เลขมาตัวเดียวเฮาก็มาเบิ่งว่าโอ้มันอยู่ในนี่มีเฮาก็ซื้อตัวบาท
อืม เอาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ
จ้า
มันมาหนึ่งเฮงปังๆกัน
เฮงๆปั
โค้งสุดท้ายนี่ขอบคุณหลายๆครับแม่ขอบคุณครับ
งๆ จ้าค่ะ